สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ตอนนี้อยู่ใน jukucrush Junior Season 4นะครับผมก็ตอนนี้อยู่ที่ spawn นะ oh my god เรามาดู scoreboard นะครับผม death count ก็ยังเป็น 1124 โชว์ขึ้นมานะครับแล้วก็เป็น minute play ก็เหมือนเดิมนะครับผม ประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่มนะฮะอย่างที่เห็นอันแรกเลยก็คือนาฬิกาเรือนนี้มันเป็นของใครมีทั้งหมด9 tower ตามหาให้ครบนะครับ ยินดีด้วยครับก็ประมาณนี้นะหอนาฬิกาอันนา ส่วนข้างล่างนี้ก็ไม่น่าจะมีร้านอะไรเพิ่มมั้งผมไม่แน่ใจว่าวันนี้มันจะโหลดเร็วหรือเปล่านะเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะ อันนี้มันครั้งแรกอาจจะเร็วนะผม โอเคเราเริ่มวันนี้เราเริ่มจาก ไอ้ปุ่มหมุบไม้นี้คือบอกไปก่อนนะว่าคือเราจะไม่ไปนะเราจะข้ามเพราะว่ามันไม่มีอัปเดตนะประมาณนั้นโอเคเราไปเริ่มจากพักผ่อนดีกว่าเฮ้ยวันนี้ map โหลดค่อนข้างเร็วนะฮะ เป็นใจขึ้นมาหน่อยนะคือพักผ่อนอันนี้เขาได้เข้าไปในjukucrush 8แล้วนะผมเขาอาจจะไปเล่นใน jukucrush 8แล้วนะฮะอาจจะไม่ได้ค่อยเข้ามาเล่นในนี้นะก็เลยน่าจะไม่ค่อยมีอะไรละมั้ง อายนะฮะอาย อันนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรนะสังเกตได้ว่าคนเข้าค่อนข้างที่จะน้อยแล้วนะช่วงนี้ไซมอนนะคนนี้ก็เข้า jukucrush 8ไปแล้วเหมือนกันนะฮะก็ยินดีด้วยนะครับไอ้ตรงนี้มันก็ยังไม่ <laughs> ยัง gen ไม่เต็มเลยนะครับหญ้าเนี่ย ไปกันค่อนข้างไวนะครับผมเพราะว่า map มันโหลดไวนั่นแหละ ดิมเลสข้ามนะครับผมยังไม่กลับมานะตาย2546อันนี้เป็นไงบ้าง เห็นเขาบอกในคลิปนะครับใครยังไม่ได้ดูคลิปไปดูกูได้นะครับผมเป็นคลิปทัวร์บ้านนะครับผม เขาบอกตรงนี้ทำเป็นแบบว่า ร้านขายของนะครับเจ้าคฤหาสน์ตัวนี้นะข้างในไม่รู้เสร็จหรือยัง ก็น่าจะเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะ just double harm เหมือนจะเป็นหัวพี่นุ้ยนะครับผมเหมือนจะมาผุดอะไรตรงนี้ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทำไมมันมีอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ อันนี้ไม่รู้นะฮะก็ไม่น่ามีอะไรนะผมประมาณนี้นะ ที่ต่อไปเดี๋ยวต่อไปจะเป็น Head Crab นะ Head Crab นะโอ้ อันนี้เหมือนจะทำการ <laughs> อุตสาหกรรมอยู่นะครับนี่เป็นไง มีแทรกเตอร์มาขุดดินตรงนี้นะ ขุดขึ้นมาอะไรอย่างงี้แล้วก็มีบ้านหลังใหม่นะบ้าน modern นะอันนี้ modern แบบเป็นไม้นะฮะ สวยงามสวยงามนะจ๊ะอันนี้มีสระว่ายน้ำใต้บ้านด้วยสุดเท่ อันนี้เป็นอินสตาแกรมนะโอ้โหเก่าจัดนะอันนี้เป็นไอคอนอินสตาแกรมแบบเก่านะ ก็ดูดีนะมีอัปเดตมีอะไรไหมอันนี้ก็บ้านใหม่ไหมเนี่ย อันนี้ก็บ้านนะครับสไตล์แบบ บ้านทั่วไปนะสวยงามนะเตียงสองชั้นด้วยอุ้ยชอบ นะประมาณนี้ Mary Face นะครับ Mary Face เป็นไงบ้าง เหมือนจะไม่มีอะไรนะฮะเท่าที่ดูพี่ชล็อกนะพี่ชล็อกทำเรือเสร็จหรือยัง เหมือนจะทำต่อแล้วนะครับ จำได้ว่าคราวที่แล้วจะมีอะไรนะ เจ้าตัว scaffolding นะครับตอนนี้มันหายไปแล้วนะ scaffolding นะเหมือนจะทำต่อแล้วแหละ นี่ไม่ก็อาจจะนี่มีน่าจะมีแบบหน้าต่างเพิ่มมานะตรงนี้เห็นไหม ตะวันซีอันนี้ไม่ข้ามนะครับผม กันจังนี่น่าจะเยอะเหมือนกันนะ โอเคก็เหมือนจะมีตกแต่งเพิ่มเติมนะครับผมนี่ตัวนี้เหมือนเป็นแบบ Herobrine อย่างเงี้ยป่ะ Herobrine โอ้น่ากลัวจัดอันนี้ก็จะเป็นบอลออนเซ็นอะไรก็ว่าไปนะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็จะประมาณนี้นะฮะก็เหมือนจะเชื่อมทุกบ้านนะแต่ว่ายังเหมือนจะยังทำไม่เสร็จนะครับก็ยังแบบเป็นรอยขุดๆอยู่ประมาณนี้นะฮะ หมู่บ้านนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับที่คราวที่แล้วเรามานะที่เห็นว่าเป็นเหมือนจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะครับใหญ่จริงๆนะมีธงประเทศไทยอยู่ข้างบนด้วยนะธงเตรง ลุ้นนะว่าจะเป็นไงนะครับมารอดูกันต่อไปนะครับประมาณนี้นะสำหรับที่นี้ไลเตอร์นะฮะเป็นไงบ้างไลเตอร์เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับเท่าที่ดูนะวินดู ประมาณนี้นะครับ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมจะไปตามที่ คอมเมนต์ไว้เนี่ยแล้วก็ต่อไปเป็นหมู่บ้านพับเจนะครับนะก็สำหรับตรงนี้ก็เหมือนจะมีทางเดินเพิ่มเข้ามานะครับนี่ อารมณ์ประมาณเหมือนด่านใน Minecraft Dungeon ที่ผมเล่นเลยเป็นอะไร Swamp อะไรสักอย่าง Soggy Swamp อะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะ โอ้เหมือนจะเจอแล้วนะฮะอันนี้เป็นบ้านของอาร์เกอร์นะฮะอาร์เกอร์เฮ้ยเขาไปแล้ว เฮ้ยเขาขึ้นไปบนเครื่องบินของเขา อันน่ามีเครื่องบินจ้าเดี๋ยวเรารีบรีวิวนะครับผม <laughs> ก็นี่ครับบ้านอาร์เกอร์นะครับผมอ่านชื่อเขาผิดนะครับตอน EP ที่แล้วเขาเพิ่งพิมพ์มา นี่ก็จะเป็นบ้านของเขานะฮะ สุดยอดสุดยอดมีเป็นรั้วของตัวเอง โอ้โหเยอะนะเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นบ้านแนวอะไรไม่รู้เหมือนกันนะมี H H หรือ A น่าจะ A นี่ก็บ้านเหมือนกันนะฮะ เยอะนะเนี่ยอันนี้ก็บ้านหลายหลังเนาะ โอ้ my god แล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็นประภาคารหรือเปล่าไม่รู้ sub to acre acre e e ด้วยฮะข้างๆนี้ก็จะเป็นของซาคาตะนะของ เขาสร้างไว้ในคลิปที่แล้วนะฮะที่เรา มานะแต่ว่าเหมือนผมจะตัดตรงนั้นออกแล้วมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็พามาดูใหม่นะเป็นบ้านทรงไทยนะ นี่ สวยงามนะสวยงามสวยงาม แท็บ F นะฮะแท็บ F มีอะไรให้ดู แท็บ F มีทองให้ดูเต็มไปหมดโอ้ my god อะไรจะรวยขนาดนี้ แต่ว่าซับทูโทสคุงกำลังจะเปลี่ยนตัวหนังสือเป็นเพชรนะผมนะอันนี้ก็รวยเกินนะรวยเกินมันจะเจอของใหม่ตรงนี้นะครับไม่รู้ของใครเหมือนกันนะ เป็นเหมือนเสานะ แล้วก็มีเหมือนพลังอะไรข้างบนพายุหมุนละอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆ Striker Watch Tower by Salami นะต่อไปจะเป็นอันนี้ข้ามนะครับหมอบอสนะครับ หมอบอสก็เข้าจูคัต8ไปแล้วเหมือนกันนะอาจจะไม่มีอะไรเพิ่มหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นนะไม่รู้ว่าตรงนี้ถางเพิ่มหรือเปล่านะ แต่ก็น่าจะยังไม่มีอะไรนะถ้ามีก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับอลิสกับชิลอนนะ สองคนนี้ก็เข้า8เหมือนกัน <laughs> ภาษาตัวนี้ก็ยังเหมือนจะยังไม่เสร็จนะครับเหมือนจะไม่มีอัปเดตละมั้งอันนี้ไม่แน่ใจนะสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม ก็อันนี้เป็นส่วนใหญ่จะเป็นของซีซั่น4นะซึ่งเขาก็คัดเข้า8หมดแล้วนะฮะ ผมพูดสั้นๆนะก็คือ jukucrush 8นะส่วนข้างล่างนี้ก็คือข้างล่างนี้จะมีอะไรให้ดูมากกว่านะ เราเริ่มจากวันนี้เริ่มจากคิน 2005 แล้วกันนะวันนี้ map มันโหลดแล้วนะ เราก็จะเห็นหมู่บ้านคนนี้แบบเต็มๆนะไม่ต้องรอ map โหลดแต่อย่างใดนะ โอ้ my god <laughs> อันนี้จะเป็นเสาแร่นะครับ โอ้โห redstone เยอะมากนะที่เราตามหานานแล้วนานอีกนะกว่าจะเจอเนี่ย นี่พอ map มันโหลดปุ๊บเราก็หาง่ายนะผมเป็นไงอันนั้นเป็นอะไรเนี่ย น่าจะเอาไว้โดดละมั้งตรงนี้เป็น slime แน่นอน ชัดเจน นี่บ้านใหม่ปะนี่ เฮ้ย ผมเคยเข้าหรือยัง อุ้ยโหแต่สวยนะฮะ มีนาฬิกาด้วย สวยเลยสวยเลยอันนี้ก็เป็นบ้านข้างในอ๋อเป็นนี้เป็นห้องเก็บของอันนี้เหมือนจะไม่เคยเข้ามา มีโลโก้ jukucrush ด้วย สุดเท่สุดเท่เนี่ย ไปก่อน ไฮเฟสนะผมที่ใหม่ของเขา เป็นไงบ้างมันมีจะมีโครงตัวอะไรขึ้นมานะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะน่าจะรอสร้างเป็นโมเดลอะไรสักอย่างทิปเอ็กทิปเปิลนะกับสตีเปเจอร์2 <laughs> ชิป น่าจะเหมือนเดิมนะผมว่าเขาย้ายหนีผมจริงๆแน่เลยฟานเดย์นะครับแฟนกันแค่วันเดียวอันนี้เป็นที่ใหม่นะครับเขาให้พิกัดมาแล้วนะผมโอ้สร้างในพื้นที่แบบว่า ปะการังเยอะๆนะฮะสวยงามผมแอบเห็นแล้วใต้น้ำ เป็นบ้านใต้น้ำแน่เลย นะนี่ใครสนใจสร้างบ้านใต้น้ำนะผมเห็นมีคอมเมนต์ถามอยู่ <laughs> นะก็มาดูได้นะผมจริงผมก็สร้างไม่เป็นนะบ้านใต้น้ำให้มันแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ย ที่ต่อไปก็จะเป็น เพ่ง76นะผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เขาเป็นบ้านหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะจริงๆนะเหมือนจะเป็นแบบ ที่พักอะไรสักอย่างนะใครรู้ฝากคอมเมนต์นะครับผม Ken Channel กับ Gamer Catty นะครับผม สถานที่ใหม่ของเขานะบ้านหลังนี้ไม่เสร็จนะผมไม่มีอะไรนะครับ คิวมาโซฮัทแบบใหม่นะคิวโซฮัทนิวนะ ไม่มีอะไรเช่นกันใช่ไหมแอบเห็นอะไรใต้น้ำเรือใช่ไหมใช่ เรียกก็สร้างนะครับไม่รู้ว่าติดงานอะไรหรือเปล่านะช่วงนี้ มันจะมีนี่มีแผนที่เขาบอกให้มาดูแผนที่นะครับนี่ ก็คือจะ mark แบบเป็น mark ใหม่ให้เลยนะเหมือนจะมีอะไรตรงนี้อันนี้คืออะไรนะ อันนี้ร้านราเมงนะแล้วก็มีเหมือนจะมีห้องเก็บของเพิ่มนะตรงนี้ เริ่มมีทางเดินใหม่นะเนี่ยถ้าจำไม่ผิด นะประมาณนี้ นี่น่าจะเป็นบ่อน้ำแบบว่าบ่อน้ำสร้างเองนะไม่น่าใช่บ่อน้ำธรรมชาตินะมันจะสวยอะไรขนาดนี้นะ เราเรนนี่ละแคลภู37นะผม ก็บ้านค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะเป็นหมู่บ้านใหญ่เหมือนกัน มาดูตรง modern นะ modern ก็ไม่มีอะไรละมั้ง โอ้ เขาอยู่ด้วยนะผม นี่มันจะมีโซนเพิ่มหรือเปล่านี่โซนเพิ่มนี่เป็นโซนหลับรังผึ้งนะเหมือนเขาจะทำทีละบ้านนั่นแหละสวน ฟักทอง หลายสวนมากนะ กิ้งล็อกเก็ตอันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาย้ายบ้านหรือเปล่าหรือว่าไปสร้างที่ไหนเพิ่มนะครับอันนี้ใครรู้ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องการเหมือนกันนะ Banana Boy Winner Game แต่ก็เหมือนจะยังไม่เสร็จนะครับตรงนี้นะเห็นไหมมันยังเป็นรูอยู่เลยนะ โอเค ก็ไปดูที่ต่อไปนะวัน124นะครับคนนี้ก็เหมือนจะมีอัปเดตเยอะนะก็เหมือนจะเขาบอกว่าหอนาฬิกานะครับน่าจะหอที่เราเจอหอแรกอันนั้นละมั้ง โอ้ my god โอเค ตรงนี้นี่เองหอนี้นะครับหอนาฬิกา เขาโอ้โหขยันจัดๆใหญ่มากนะท่านผู้ชมดู ใหญ่นะฮะ ใหญ่ใหญ่เลยแหละแล้วนาฬิกานี่คือแบบเขาทำด้วยอะไรเนี่ย map เหรอเฮ้ย นี่นะฮะเขาทำด้วย map นะครับ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ map <laughs> อันนี้ไม่ใช่ เฮ้ยสุดยอดนะครับ คือโอ้โหคือแบบมันคมชัดมากอันนี้ก็ใหญ่นะฮะขยันจัด อันนี้จะเป็นอะไรไม่รู้นะแต่กำลังสร้างอยู่นะ เขื่อนตรงนี้เขาก็ทำนะผม เขาบอกว่าแม่น้ำสายนี้ไปถึงบ้านกันจังเลยนะ อ่ะต่อไปจะเป็น First พระพยา First พยานะฮะตัวนี้ก็เหมือนจะมีบ้านที่คล้ายๆจะเป็นปราสาทกึ่งๆอะไรยังไงอย่างนั้นนะ แล้วก็มีทางต่ออีกโอ้ my god อันนี้ก็สวยจัดเลยนะผมนี่แล้วก็ตรงนี้มีฟาร์มขนาดใหญ่อีกแล้วนะน่าจะแข่งกับJust Double นะฮะ ฟาร์มแครอทที่ใหญ่ที่สุดนะเฮ้ยเนี่ยเขา ทำเขตเป็นเขตไผ่จริงๆด้วยฮะเห็นไหมไผ่ล้อมรอบเลย ไอเดียดีนะคนนี้สเปลแมนนะผมสเปลแมนเหมือนจะผมจะพาไปดูไม่ครบละมั้งในคลิปที่แล้วนะเพราะ map มันไม่ค่อยโหลดแล้วแหละ อันนี้ก็ของใหม่นะเป็นหอนาฬิกา หอนาฬิกาอีกแล้วเหรอ หรือว่ามันมีหลายหอครับที่เราเจออ่านใน quest ตอนแรกนะ ไม่รู้ว่าเขาทำร่วมกันหรือเปล่านะประมาณนี้อันนี้จะเป็นตลาดนะฮะบอลลูนนี่สวยจะจัดเลยนะครับ ดูความแบบกลมมนแล้วมันเลี้ยวข้างล่างของมัน อ๋อนี่มีไฟด้วย นะไฟมันจะแบบทำให้ บอลลูนมันป่องแบบนี้นะฮะส่วนนี้ก็จะเป็นอะไรสักอย่าง อ๋อฟาร์มนะฟาร์ม กุชิกายนะฮะ เป็นโดมอะไรสักอย่างนะ มันจะยังไม่เสร็จโอ้ยเดี๋ยว ฮู้ โอ้โห เป็นทางเดินวนนะครับซึ่งสวยมากๆนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรนะรอดูได้นะสำหรับคนนี้ อันนี้อะไรครับเนี่ย เหมือนอะไรสักอย่างนะแต่เป็นทองหมดเลยนะค่อนข้างที่จะรวยนะ ตรงนี้มีแท่งอะไรอีกแล้ว <laughs> คือเขาจะมาเป็นแบบเป็นบ้องๆนะ อันนี้ก็ทางลงวนๆเหมือนกันไม่แน่ใจนะรอดูนะเราจะทำแบบป้อมปราการอะไรอย่างงี้ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับสัปดาห์นี้นะครับผม ก็ใครชอบบ้านใครก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอยากให้พาไปดูตรงไหนก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
Infinite power.